สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมพระผงอีกหนึ่งครับ พระสมเด็จไกเซอร์มหาเศรษฐีครับ หลังสมเด็จโตรุ่นมหาเศรษฐีครับ ของวัดนาคกลางวรวิหารครับ เขตวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพครับ นี่ครับ ด้านหน้ากล่องครับ ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับ wut zaxaza ชมพระด้านในกันเลยครับ นี่ครับด้านในด้านในก็นี่เลยครับ สวยๆครับ นี่คือด้านหน้าครับ มาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตครับ พระบ้านๆครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ wut zaxaza ฝากช่องไว้อีกหนึ่งช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ